อาจารย์คนที่คอยแก้เกมให้วันชนะที่อยู่ข้างๆผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมรกตดำประพัฒน์มอเตอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าคุณพ่อของเพชรมรกต
ครับผม
ทีเด็ดเก้าสิบเก้านี่แหละครับคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างแท้จริง
ครับ
รวมไปถึงซุปเปอร์แบงค์ด้วย
ครับผม
สมัยเมื่อก่อนที่คุณพ่อยังเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้า
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตละ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วที่นี่พ่อ
มานี่ยังไม่ถึงปีหรอกครับ ก็เพิ่งจะมาอยู่ครับ ก็มาก่อนโควิดครับ
พ่ออยู่นี่แต่ลูกอยู่นู่นนะ
ครับผม
ลูกยังอยู่ที่เดิมไปเจอคุณลูกอยู่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฉุพอสมควร
ครับ ก็ ครับ ครับผม
วันชนะไฟนี้คุณพ่อแก้เกมแล้วก็อะไรให้ไปบ้างครับ
ก็แก้มาหลายอย่างครับ แต่แต่ของพวกนี้ผมผมไม่แก้อะไรมากครับว่ารอขึ้นบนเวทีแก้บนเวทีครับต่างคนเขาก็ต่างแก้อยู่แล้ว เพราะมวยนี่มันเก๋าเกมทุกคนหรอกคือเอาพละกำลังไปอย่างเดียว เอาไปแก้บนเวทีครับ เพราะความต้องอะไรเขามาพวกนี้เขาจะแก้กันมาต่างคนต่างแก้มานะครับ เพราะฝั่งของเขาก็เก่งอยู่แล้วเขาก็แก้ไหวพริบมา เราก็ต้องแก้ไปชกไปแก้บนเกมไปบนเวทีครับ ชกไปแก้ไปครับ
คือมวยระดับนี้ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะละ
ครับไม่ต้องสอนอะไรเยอะครับ
ทำร่างกายไปให้เต็มที่
ทำร่างกาย
ถ้าร่างกายดีคิดได้
ใช่ครับ
ทำได้ถ้าร่างกายไม่ดีคิดให้ตายก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับก็ต้องยอมครับ
มันก้าวไม่ออก
ขอให้ร่างกายดีครับใช่ใช่ขอให้ร่างกายดี
<laughs> ใช่ไหมคุณพ่อ
แข็งแรงอย่างเดียว คือสำเร็จแน่นอนครับ
อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องร่างกายเนี่ยวันชนะนี่ร่างกายเป็นยังไงบ้างมั่นใจขนาดไหนห้ามโกหกนะ
ผมก็ ก็เจ็ดสิบแปดสิบครับชั่วโมงเนี้ย
เออ
ก็ระดับนี้ก็ถือว่าเขาดีแล้วล่ะครับ
สี่ห้าไม่หมดนะ
ไม่หมดแน่ครับเที่ยวนี้ผมอัดเต็มที่แล้ว ก็รู้ๆอยู่ว่าผมชนมวยผมชนเต็มที่
อืม
ผมไม่เคยยั้งใครผมทำมวยผมทำทำแข็งแรง ผมไม่เกียงฝีมือเขาออกเอง แต่ผมทำมวยแข็งแรงทำมวยให้แข็งแรง ให้เล่นได้เสียแค่นั้นนะครับผม
คุณพ่อยืนยันนะครับส่วนเกมคู่นี้คุณพ่อมองว่าสิ่งที่เราจะไปเอาชนะเขาเนี่ยลูกอะไรหรือว่าอะไรยังไง
ก็คือ
ในมุมมองนะ
มุมมองผมผมผมเอาผมแช่งครับ ผมขอทีต่อทีครับ
อืม
ผมเอาอัดทีต่อที ผมว่าของผมหนักกว่า
อ๋อถ้าอัดแข้งเทียวทีเราหนักกว่า
ครับผมว่าผมหนักครับ
เราถนัดขวาแล้วเรามีแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยหรือเปล่า
ครับใช่ครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แล้วเราก็มีลูกไอคิวเยอะกว่าเขาด้วย
อืม
แล้วหนุ่มสดกว่าเขาด้วย
อืมแต่เขาก็แพรวๆเหมือนกันนะคุณพ่อนะ
เรื่องนี้ แพรวๆเขาใช่ครับ แต่ผมก็ก็คือว่าเขาก็คือแก่แล้วครับ อายุเขามากกว่าแล้วนะครับ
คุณพ่ออัศวินสวรพินบอกว่าแข้งซ้ายข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยหนักกว่าแข้งขวาจริงไม่จริง
ใช่จริงครับจริงจริงหนัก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 แน่นอน
ซ้ายหน้าหรือว่าขยับมาหลังแล้วออก
ครับใช่ใช่ครับลูกนี้นะขยับซ้ายนะออก
ซ้ายหน้าหรือว่าซ้ายหลัง
ซ้ายหน้าครับ
บางทีก็ซ้ายหน้าเลยบางทีก็ยืนมาซ้ายหลังก็ได้
ก็แล้วแต่ ครับ ครับใช่ครับเขาเขาเป็นได้สองกาดครับ
อืม
เขาตั้งในสองกาด แต่
เทพบุตรศอกน่ากลัว
ศอกหน้ากลัวครับผม
ยังไงดีครับ
ผมก็แก้ไปเหมือนกันครับผมก็แก้ศอกไปเหมือนกัน
มันต้องแก้ยังไงครับศอก
เขาฟัน
บังมาอย่างนี้เหรอ
มาเขาบ้างครับผมก็ผม คือขอทีต่อทีครับผมมาเฮดชนครับ
เออ
แต่ไอคิวเขาไปแก้ไขแต่ผมขอชนครับ
ชนอย่างเดียวถ้าไปยืนคุยนี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะ
ชนผมครับ เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ครับก็รู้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 กันดีครับ ผมก็รู้จักเขาดี
อ่า
อ่า เขาก็รู้จักผมดี
<laughs>
<laughs> ผมก็ผมก็เอาเจ้าความที่เป็นหนุ่มกว่าเขาจะชนเขาลูก
อ่า
ความใหญ่ความดุดันของผมน่ะถือว่า
เขาก็รู้จักผมดีผมก็รู้จักเขาดีเซียนตัดเซียนละงานนี้นะครับยืนยันการฟิตซ้อมนะครับความมั่นอกมั่นใจย้ำอีกทีนึงกับแฟนมวยทางบ้านครับ
ครับ ได้ ความมั่นใจผมมั่นใจนะครับแต่ผมมั่นใจจริงๆแต่ผมหนึ่งผมก็ได้สูงใหญ่ด้วยแล้วหนุ่มกว่าเขาด้วย เขาอายุมากแล้วถึงเขาเขาถือว่ารถไฟขบวนสุดท้ายแล้วของผมยังต่อไปอีกได้นานนะ
เออ
ผมนี่มาแล้วครับ เจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้แต่ถึงถึงวันถึงสุดๆผมผมว่าผมจะทำให้เต็มร้อยครับ ไปถึงวันพฤหัสเนี่ยผมจะทำให้เต็มร้อย
สิบเอ็ดแปดหน้าลองไหม
โอ้ สิบเอ็ดแปดก็ต้องลองมาเลยครับ ลองได้ ไม่ต้องกลัวครับลองมาเลยครับสิบเอ็ดแปดเนี่ยถ้าเปิดใจจริงลองไปเลยครับ มีโอกาสได้ออกตัวผมบอกเล่นมวยจ่าเล่นฝังผมบอกแค่นี้ล่ะมวยทุกวันเนี้ย
อ่า
มวยทุกวันนี้อย่าไปเชื่อในสายตา
อืม
เชื่อในเกม เซียนมันอันใหญ่ล็อกใหญ่เชื่อในสายตาเราไม่ได้ครับเชื่อในสายตาท่านก็หมดกระเป๋างั้นนะ
ลองไปก่อน
ครับได้
นะครับอย่าไปฝังแล้วค่อยออกตัว
ออกตัวได้ก็แล้วกัน <laughs> เผลอๆอาจจะไม่ได้ออกด้วยบางทียาวของผมอ่ะผมเชื่อเชื่อมั่นครับผม
อ่า
ผมทำมาผมเชื่อว่าของผมแข็งแรงครับ
เอานะครับเดี๋ยวดูครับลูกแข็งแรงวันนั้นจะไปประเคนให้กับเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดนะครับ
ครับ
เราติดตามนะครับคู่เอกเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับวันชนะนะครับมาเช็คฟิตนำภาพมาฝากนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์จากคุณพ่อนะครับคุณพ่อของเพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับหรือว่ามรกตดำ
ครับ ครับ ครับ
ประพัฒน์มอเตอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูครับน่าสนใจเลยครับพอยิ่งได้มาสัมภาษณ์ยิ่งยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่นะครับเจอกันอาทิตย์นี้ครับช่องเจ็ดสีครับ ครับ
สวัสดีครับ